สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าจาก Seekster นะคะ วันนี้เรามาอยู่กับคุณอุ้มเป็น Operation Manager ของ Into the Forest Resort ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณอุ้มช่วยเล่าเกี่ยวกับตัวธุรกิจของตัวรีสอร์ทให้ฟังหน่อยค่ะ ว่ามีจุดเด่นอะไร อ่ากลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ Into the Forest Resort ก็คือสร้างขึ้นจากแนวคิดก็คือ ให้คนหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองหรือว่าต้องการพักผ่อนใกล้ชิดกับธรรมชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนของสถานที่ของเราคือจะเป็นห้องพักก็คือมี ยี่สิบ ห้อง
อ๋อ
ก็คือจะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ห้องพักติดริมน้ำทุกห้อง เพื่อให้ได้พักผ่อนจริงๆ
อืม อยู่ไกลกรุงเทพมากไหมคะ
ก็อยู่บางนาตรงข้ามเมกะ
อ๋ออยู่ตรงข้ามเมกะนี่เองค่ะ
บางนาใช่
อันนี้คุณอุ้มช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงได้เลือกใช้บริการของแม่บ้านของ Seekster ในการเข้ามาทำในตัวรีสอร์ทอะค่ะ
ค่ะ ก็คือที่เลือกใช้แม่บ้าน Seekster เพราะหนึ่งช่วยในเรื่องควบคุมต้นทุนของทางรีสอร์ทแล้วก็ลดเวลาในการสรรหาแม่บ้าน แล้วก็ สามารถเขาเรียกไงควบคุมมาตรฐานของการทำความสะอาดแต่ละห้องได้
อืม ได้เลยค่ะ อันนี้ฝากคุณอุ้มช่วยฝากร้านฝากรีสอร์ทให้หน่อยค่ะว่าแบบทำไมถึงต้องแบบให้ทุกคนมาเที่ยวเยอะๆค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาพักผ่อน refresh พลังงานอะไรอย่างนี้ก็แวะมาวันหยุดหรือว่าวันที่เราว่างมานอนพักได้ที่ Into Forest แล้วก็
อืม มีส่วนของจัดเลี้ยงด้วย
มีส่วนของจัดเลี้ยงก็คือถ้าใครสนใจงานประชุมสัมมนางานแต่งก็ลองมาสอบถามรายละเอียดได้
ได้ค่ะ ค่ะ คุณอุ้มช่วยแนะนำให้เจ้าของโรงแรมอะค่ะอื่นๆท่านอื่นๆเลยที่ยังตัดสินใจอยู่อะค่ะ ว่ายังไม่ได้ใช้ Seekster เนี่ยให้มาช่วยตัดสินใจใช้ Seekster ค่ะ
ค่ะก็ถ้าใครกำลังมองหาแม่บ้านหรือว่าอยากได้แม่บ้านที่แบบอ่ามืออาชีพแล้วก็สามารถรักษามาตรฐานความสะอาดได้ก็ลองทักเข้ามาที่แม่บ้าน Seekster นะ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะ
Seekster, Thailand's largest service platform.